วันนี้เราจะไปเหินโรงเรียนกันนะครับ ไปเลย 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 อุ๊ย สเต็ปแรกครับ ขับไปที่สวนสนุก ตรงนี้ก็ชะลอหน่อยก็ได้นะ แต่มันจะเหินขึ้นไปตรงนี้ ผมไม่อยากเหินโอเวอร์เท่าไหร่ ไปครับ ไปต่อ ขับไปตรงนี้ครับ ไปต่อเลย ขับไปครับ ไปตั้งหลักข้างหน้านู้น มาถึงตรงนี้แล้ว ก็ขับไปครับ เห็นเนินข้างหน้าครับ อ่ะ ขับไป เห็นเนินข้างหน้าครับ ขึ้นไปเลยครับ ปุ๊บ นี่แหละเหินโรงเรียนครับ แต่บางทีมันก็จะขึ้นโรงเรียนครับ กลัวคว่ำมากเลยตอนเหิน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมมาเหินให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย ไป อุ๊ย เชี่ย เชี่ย จะคว่ำ จะคว่ำนะ อุ๊ย เชี่ย ผมไม่ค่อยอยากเหินเยอะครับ เดี๋ยวมันจะคว่ำเอา ไป คลิปนี้ก็จะประมาณ 3 นาทีมั้ง น่าจะประมาณ 2 นาทีกว่า ไปครับ เหินไป เกือบขึ้นครับ เกือบขึ้น เกือบอยู่ เกือบค้างอยู่บนหลังคา โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ สำหรับการเหินในครั้งนี้ บ๊ายบายครับ